มากินเหงื่อ พุ่นน่ะปลาหลายเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าตอนนี้เอามาก็สิไปคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เอามื้อนี้ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเพราะว่า อัน สระยายสา มันเลิกค่ะพี่น้องมันบืนขึ้นมาบ่ไหวมันไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่นี่น้ำขึ้นมาหลายอยู่แต่ว่าก็สิบ่ส่ำเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราจั่งหามาเพิ่มค่ะพี่น้อง มาปล่อยตอนฝนเบิดพู้นล่ะพี่น้องไว้กินยามแล้งเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่า อัน สระยายสา มันเลิกค่ะพี่น้องมันบืนขึ้นมาบ่ไหวมันไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่นี่น้ำขึ้นมาหลาย เห็นมากินหัวอาหารอยู่ค่ะแต่ว่าบ่หลายคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ สงสัยไปบ้างล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเหมือน น้ำแต่เก่ามันก็บ่หลายปานนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ยายสามาสังเกตเบิ่งว่าปลามันออกหลายบ่ อันหัวอาหารให้ปลากินลองเบิ่งว่า อ่ามันเหลือหลายบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราบ่รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยามกลางคืนพี่น้องเรา เออ เดี๋ยวให้ ฝนมัน อัน บ่ตกบ่อยๆซะก่อนพี่น้องช่วงลุกแล้วเนาะ บัดนี้มาเบิ่งปลา ก็เลยเอาหัวค่ะเพราะว่า อัน สระยายสา มันเลิกค่ะพี่น้องมันบืนขึ้นมาบ่ไหวมันไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่นี่น้ำขึ้นมาหลายปลายปลาย ปลายปลายฝนพู้นพี่น้องเราจั่งเอามาปล่อยใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าเอาหยังมาปล่อยตอนนี้ก็ไปเบิดค่ะพี่น้อง เออ ค่ำมาแลงมา เอาอาหารมาให้ปลาค่ะพี่น้องค่ะ พู้นน่ะปลายายสามากินค่ะเพราะว่า อัน สระยายสา มันเลิกค่ะพี่น้องมันบืนขึ้นมาบ่ไหวมันไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่นี่น้ำขึ้นมาหลายค่ะเพราะว่า อัน สระยายสา มันเลิกค่ะพี่น้องมันบืนขึ้นมาบ่ไหวมันไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่นี่น้ำขึ้นมาหลายช่วงช่วงใกล้อันออกพรรษายายสาสิ เอามาปล่อยอีกอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าให้ฝนมัน อันไปเบิดก่อนพี่น้อง มันน่าสิออกไปหลายค่ะพี่น้องยายสาก็เลยมา เอาหัวอาหารให้ปลากินลองเบิ่งว่า อ่ามันเหลือหลายบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราบ่รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยามกลางคืนพี่น้องเรา เพราะว่านี่ๆๆยังหลาย ค่ำมาแลงมา เอาอาหารมาให้ปลาค่ะพี่น้องค่ะ พู้นน่ะปลายายสามากิน มันน่าสิออกไปหลายค่ะพี่น้องยายสาก็เลยมา เอา ค่ำมาแลงมา เอาอาหารมาให้ปลาค่ะพี่น้องค่ะ พู้นน่ะปลายายสามากิน เพราะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังหลายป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 ลายฝนพู้นพี่น้องเราจั่งเอามาปล่อยใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าเอาหยังมาปล่อยตอนนี้ก็ไปเบิดค่ะพี่น้อง เออ เพราะว่าปลาตอนนั้นที่น้ำบ่ทันหลายนี่ โอ้ยหลายค่ะพี่น้องเห็นเลย เพราะว่าเพิ่นบืนขึ้นมาเพิ่นขึ้นมาบ่ไหวค่ะพี่น้อง เออ มันสูง เลี้ยงปลาหลายชนิดค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนั้นฝนตกแรงยามกลางคืน น้ำมันขึ้นมาหลายพี่น้อง เพราะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังหลาย เพราะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังหลายมากินเหงื่อพู้นน่ะปลาหลายเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันน่าสิออกไปหลายค่ะพี่น้องยายสาก็เลยมาเอา เพราะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังหลายค่ะ เพราะว่าอันสระยายสามันเลิกค่ะพี่น้อง มันบืนขึ้นมาบ่ไหว มันไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่นี่น้ำขึ้นมาหลาย เพราะว่าตอนนี้เอามาก็สิไปคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เอามื้อนี้ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ หัวอาหารให้ปลากินลองเบิ่งว่า อ่า มันเหลือหลายบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราบ่รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยามกลางคืนพี่น้องเราปลาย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 ฝนพู้นพี่น้องเราจั่งเอามาปล่อยใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าเอาหยังมาปล่อยตอนนี้ก็ไปเบิดค่ะพี่น้อง เออเดี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะ นี่ยายสาก็เลยมาเบิ่งว่า อ่า ปลายังหลายบ่ เอาหัวอาหารมาให้เพิ่นกินลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ยังว่าปลาตอนนั้นที่น้ำบ่ทันหลายนี่ โอ้ยหลายค่ะพี่น้องเห็นเลย เพราะว่าเพิ่นบืนขึ้นมาเพิ่นขึ้นมาบ่ไหวค่ะพี่น้อง เออ มันสูง เห็นมากินหัวอาหารอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่หลายคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ สงสัยไปบ้างล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเหมือนนะคะพี่น้องค่ะ นี่ยายสาก็เลยมาเบิ่งว่า อ่า ปลายังหลายบ่ เอาหัวอาหารมาให้เพิ่นกินลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ยังก็บ่ได้มาเบิ่งแหล้ว เพราะว่าน้ำ น้ำมันหลายมันก็สิไปตามน้ำตั่วค่ะพี่น้องค่ะ ก็มีอยู่พี่น้องนี่มากินหัวอาหารอยู่ค่ะ นี่ มันน่าสิออกไปหลายค่ะพี่น้องยายสาก็เลยมาเอา เพราะว่าตอนนี้เอามาก็สิไปคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เอามื้อนี้ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ อายุแต่ว่าก็สิบ่ส่ำเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราจั่งหามาเพิ่มค่ะพี่น้อง มาปล่อยตอนฝนเบิดพู้นล่ะพี่น้อง ไว้กินยามแล้งเนาะค่ะเนาะ มากินเหงื่อพู้นน่ะปลาหลายเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ว่าปลาตอนนั้นที่น้ำบ่ทันหลายนี่ โอ้ย หลายค่ะพี่น้องเห็นเลย เพราะว่าเพิ่นบืนขึ้นมาเพิ่นขึ้นมาบ่ไหวค่ะพี่น้อง เอ่อ มันสูงหัวอาหารให้ปลากินลองเบิ่งว่า อ่า มันเหลือหลายบ่ค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเราบ่รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยามกลางคืนพี่น้องเรา เออ เดี๋ยวให้ฝนมัน อันบ่ตกบ่อยๆซะก่อนพี่น้อง ช่วงอาหารมาให้เพิ่นกิน เบิ่งว่าเพิ่นยังหลายบ่ ยังบ่หลายเด้อพี่น้องนี่แสดงว่าไปหลายเติบอยู่นี่ค่ะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะ นี่ยายสาก็เลยมาเบิ่งว่า อ่า ปลายังหลายบ่ เอาหัวอาหารมาให้เพิ่นกินลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ยังยังคือสิยังหลายอยู่ดอกค่ะพี่น้อง คือสิบ่ไปเบิดเนาะดอกเนาะค่ะเนาะ ยังคือสิยังหลายอยู่ดอกค่ะพี่น้อง คือสิบ่ไปเบิดเนาะดอกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้เอามาก็สิไปคือเก่าค่ะพี่น้องคะ เอามื้อนี้ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้เอามาก็สิไปคือเก่าค่ะพี่น้องคะ เอามื้อนี้ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ ช่วงช่วงใกล้อันออกพรรษายายสาสิเอามาปล่อยอีกอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าให้ฝนมันอันไปเบิดก่อนพี่น้อง เพราะว่าปลาตอนนั้นที่น้ำบ่ทันหลายนี่ โอ้ย หลายค่ะพี่น้องเห็นเลย เพราะว่าเพิ่นบืนขึ้นมาเพิ่นขึ้นมาบ่ไหวค่ะพี่น้อง เอ่อ มันสูงหลายอยู่แต่ว่าก็สิบ่ส่ำเก่าค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเราจั่งหามาเพิ่มค่ะพี่น้อง มาปล่อยตอนฝนเบิดพู้นล่ะพี่น้อง ไว้กินยามแล้งเนาะค่ะเนาะ อาหารมาให้เพิ่นกิน เบิ่งว่าเพิ่นยังหลายบ่ ยังบ่หลายเด้อพี่น้องนี่แสดงว่าไปหลายเติบอยู่นี่ค่ะพี่น้องคะ ค่ำมาแลงมาเอาอาหารมาให้ปลาค่ะพี่น้องค่ะ พู้นน่ะปลายายสามากิน เพราะว่าตอนนี้เอามาก็สิไปคือเก่าค่ะพี่น้องคะ เอามื้อนี้ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ ปลาลุกแล้วเนาะ บัดนี้มาเบิ่งปลาก็เลยเอาหัวอาหารมาให้เพิ่นกิน เบิ่งว่าเพิ่นยังหลายบ่ ยังบ่หลายเด้อพี่น้องนี่แสดงว่าไปหลายเติบอยู่นี่ค่ะพี่น้องคะ เพราะหัวอาหารให้ปลากินลองเบิ่งว่า อ่า มันเหลือหลายบ่ค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเราบ่รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยามกลางคืนพี่น้องเราค่ะ เพราะว่าอันสระยายสามันเลิกค่ะพี่น้อง มันบืนขึ้นมาบ่ไหว มันไปบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ แต่นี่น้ำขึ้นมาหลาย ว่าปลาตอนนั้นที่น้ำบ่ทันหลายนี่ โอ้ย หลายค่ะพี่น้องเห็นเลย เพราะว่าเพิ่นบืนขึ้นมาเพิ่นขึ้นมาบ่ไหวค่ะพี่น้อง เอ่อ มันสูงปลาลุกแล้วเนาะ บัดนี้มาเบิ่งปลา ก็เลยเอาหัวค่ะ เพราะว่า อันสระยายสา มันเลิกค่ะพี่น้อง มันบืนขึ้นมาบ่ไหว มันไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่นี่น้ำขึ้นมาหลาย หัวอาหารให้ปลากินลองเบิ่งว่า อ่า มันเหลือหลายบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราบ่รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยามกลางคืนพี่น้อง เราปลาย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 ฝนพู้นพี่น้อง เราจั่งเอามาปล่อยใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าเอาหยังมาปล่อยตอนนี้ก็ไปเบิดค่ะพี่น้อง เออ ก็บ่ได้มาเบิ่งแหล้ว เพราะว่าน้ำ น้ำมันหลายมันก็สิไปตามน้ำตั่วค่ะพี่น้องค่ะ ก็มีอยู่พี่น้องนี่มากินหัวอาหารอยู่ค่ะ นี่หัวอาหารให้ปลากินลองเบิ่งว่า อ่า มัน